ชื่อให้พี่แล้วนะ
เหรอ
ฮัลโหลไม่พี่กันแล้ว
นี่ขนาดมีลูกสองแล้วนะ
อ๋อซอ
พระได้เปลี่ยนชื่อให้พี่แล้ว พี่ชื่อว่าที่รักไหนลองเรียกพี่สิ
เดี๋ยว นะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าที่รักไหนลองเรียกชื่อพี่สิ
หลวงพี่ ต้องเรียกหลวงพี่ไหม
ไม่ต้องสิ
ที่รัก
ไอ้ห่าอยากเห็นหัวนำชัยแล้วเกินถอดมาที่จะเบ่งขนาดไหน
นี่มุกอะไรเนี่ยเล่นได้แต่กับนวลคนเดียวนะอย่าให้รู้นะว่าแอบไปเล่นกับอีหนูที่ไหน ถ้ารู้ละน่าดูเลย
เมียพี่สวยขนาดนั้น
หน่อยๆก็พูดไป
ถ้าพี่ไม่รักเมียคนเดียว แล้วพี่จะไปรักใครเล่า แต่นอกเหนือจากเมียมีคนหนึ่งที่พี่รักเขามากกว่านวล
ใคร
ก็คือคนนั้นไงล่ะ
มึงดูที่แม่เขาเรียกใคร
โอ้โห
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
พี่เจ
ต่อหน้าต่อตานวลเลยเหรอ
ขออนุญาตนะ ขอบคุณครับ
เห็นนิ้วแม่ใส่แหวนเพชรทุกเม็ดเลย หน้าพาไปหลังเมนแล้วเกินแกเนี่ย
มึงอะตาไม่ดีแม่เขาไม่ได้ใส่แหวนเพชร
แหวนอะไร
แม่เขาใส่แหวนทองเป็นดอก
พี่ขนพี่รู้หรือเปล่าพี่โดนเขาหลอกแล้ว
จ้ะ หลอกยังไงอ่ะ
เขาเป็นน้องสะใภ้นวล
ขอบพระคุณ
เจ้าชู้จริงนะเราเนี่ย
มากๆเลยครับขอบพระคุณครับ
แหมศึกชิงนาง
รางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับก็จะคอยจดจำความเมตตา